แปรงฟันไปแปรงฟันมาอยู่ก็มีอะไรมาเสียบจากข้างหลัง
ประตูเปิดมาอีดอกใส่แมสมาเลย
เห็นว่าแม่ตั๊กเนี่ยไม่สามารถใส่อะไรเซ็กซี่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดใส่อะไรเซ็กซี่แล้วจะโดนจับตลอด
พี่นุ้ยเขาแบบนึกไงไม่รู้ตั๊กลงมานอนพี่ข้างล่างไหม มึงอ้วน <laughs> แล้วมึงก็ไม่ไหวมึงเอากูแล้วมึงก็หน้ามืด <laughs> ไอ้ใบที่โอนเงินอ่ะมันก็หล่นวิ่งมาตรงตักแม่โอนเงิน100,000ให้ผู้หญิงคนนี้จ้างมือปืนจะไปดักยิงพี่นุ้ยเลยนะ
Hello and welcome to I Can Teach. ยินดีต้อนรับแม่ตั๊กค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะโอ้ยเสียงแหมจริงๆเลยอ่ะโอ้
สวัสดีค่ะ เคยดูรายการแบบเอออย่างนี้ไหมคะ
โด ของลูกแม่ก็ดูอยู่แม่ว่าลูกเชิญถูกคนแล้วด้วยเอาจริงๆแล้วลูกจะได้ยินในเรื่องที่คิดไม่ถึงจากแม่
เฮ้ ย ได้ข่าวว่าแม่ตั๊กเนี่ยแปรงฟันอยู่แปรงฟันไปแปรงฟันมาอยู่ก็มีอะไรมาเสียบจากข้างหลังแปรงสีฟันนี่
ถ้าใช้คำว่าเสียบเนี่ยมันต้องรู้สึกนะแต่นี่ไม่รู้สึกแล้วแต่นี่ไม่รู้สึกแล้ว เฮ้ยอย่าให้บอกผัวฉันนะ แม่ไปทำงานมาแล้วแม่ก็กลับมาดึกมากเลยกลับมาดึกมากเลยอ่ะเห็นแล้วอ่ะผัวเผลอก็หลับแล้วหมาเมือหลับแล้วแม่ก็เข้าไปอาบน้ำแปรงฟันอะไรเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งผัวเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเขามากอดแม่ข้างหลังอะไรเงี้ยอ่ะแม่ก็รู้แล้วแม่บอกเฮ้ยแปรงฟันอยู่แล้วผัวแม่ก็บอกก็แปรงไปสิแม่ก็แปรงแม่ไปสิอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แม่บอกเฮ้ยเร็วๆนะ แม่ชอบพูดคำนี้เฮ้ยเร็วๆนะ
คือแปรงฟันแม่อาจจะแปรงฟัน1 ชั่วโมงเหรอคะหรือแม่แปรงนานแค่ไหน
คือเขาอาจจะใช้เวลาไม่นาน
คนเราใช้เวลากี่นาทีในการแปรงฟันวะหนูใช้เวลาแบบ2 นาทีแม็ก2-3 นาทีแม่ใช้เวลาแปรงฟันกี่นาทีคะ
สักพักหนึ่งอะอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ผัวแม่มันเสร็จก่อนอยู่แล้วแหละเราพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยเนาะ
ก่อนแปรงฟันเสร็จเหรอคะ
ก่อนแม่จะแปรงฟันเสร็จด้วยยิ่งกว่าหิ่งห้อยนี่ <laughs> ผัวแม่ประมาณนั้นแหละ
คือเรามันโซเซ็กซี่ที่เขาห้ามใจไม่ได้เราแปรงฟันอยู่เขาก็ยังเห็นความเซ็กซี่นั้นอะ
แม่ก็เคยบอกว่าเฮ้ยพ่อไว้วันหลังได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาแบบพี่นุ้ยจะแบบไม่อะไรเงี้ยแม่จะติดคำว่าเฮ้ยเร็วๆนะส่วนพี่นุ้ยก็จะติดคำว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วได้ข่าวว่าขนาดช่วงโควิดก็ไม่หยุดจัดกันนะแล้วถึงขั้นใส่แมส
แม่เป็นโควิดแม่โคตรดีใจเลยกูจะได้พัก แม่คิดอย่างนั้นเลยนะอีดอกแม่คืนนั้นนอนดูทีวีแล้วกูเป็นโควิดผัวกูอยู่อีกหลังนึงแม่นอนแล้วอะไรเงี้ยสักพักนึงประตูเปิดมาอีดอกใส่แมสมาเลย
ค่ะ
เฮ้ยกูเป็นโควิดนะไม่เป็นไรพอใส่แมสอะไรเงี้ยดู
โอ้ my god พี่หนุ่ยคนเป็นคนต่อไปให้เราควรเชิญอยากรู้อีกเขามีความต้องการอะไรแบบนี้ช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมอีกไหมคะ
สิ อีกเรื่องนึงคือแม่เนี่ยตอนทุกวันนี้นะใช่แม่นอนกับหมาแม่ให้พี่นุ้ยไปนอนห้องรับแขกพี่นุ้ยบางทีก็มาสะกิดแม่ไปตีละ แม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าเฮ้ยตายังไม่หลับแม่ก็อย่างนี้ไง หมาแม่ชื่อตา
โอ้ลูกนอนอย่างนี้เหรอคะให้ลูกหลับก่อน
ใช่ไปแล้วแม่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาอีก
ไปเรียกอะไรละ
แป๊บเดียวแม่ก็โอ้ยอะไรเงี้ยแม่ก็อ่ะไปอะไรเงี้ยระหว่างที่กำลังแบบปฏิบัติงานอยู่อะไรเงี้ยหมามันก็มองประตูตะกายประตูลูกเข้าใจป่ะแม่ก็เอาเร็วๆลูกตะกายประตูแล้วอะไรเงี้ย
Sex ไหนที่เป็น Sex ที่แซ่บที่สุดสำหรับแม่ตั๊ก
เอาที่ประทับใจไหม
ประทับใจเลยค่ะ
ตอนนั้นกำลังรักกันใหม่ๆรักกันใหม่ๆเลยแล้วแม่ก็ไปแสดงที่ จังหวัดตราดตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีเลยแล้วแม่ก็อยากเซอร์ไพรส์พี่นุ้ยไปกับแม่ด้วยนะแม่ก็สั่งเพื่อนแม่ที่อยู่กรุงเทพบอกว่าเฮ้ยวันนี้วันวาเลนไทน์มึงทำเซอร์ไพรส์ให้กูหน่อยอะไรเงี้ยแบบกลับไปที่บ้านเนี่ยเปิดบ้านไปแล้วแบบแม่แบบว้าวกลับมาปุ๊บพอโจ๊กเจาะน้ำมาปุ๊บเปิดประตูลงเข้าไปปุ๊บเป็นดอกกุหลาบวางเรียงกันเป็นรูปหัวใจฟุบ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 ผัวแม่เห็นก็อ้าวว้าวทั้งคู่ประทับใจเอ๊ะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บก็เดินเดินเดินเติมไปโรยกลีบกุหลาบเดินไปเดินไปเปิดประตูบ้านอันนี้เปิดประตูบ้านผัวแม่เปิดเข้าไปปุ๊บเดินเข้าไป
นี่
ขโมยล็อกโอ๊ยเพราะว่าอะไรป่ะแม่งเหยียบน้ำกุหลาบเหยียบน้ำกุหลาบ
ทำไมคะ
เพื่อนแม่มันปรารถนาดีมันก็เอากุหลาบเนี่ยโรยไปอีกโรยในบ้านเต็มไปหมดเลยก้านขนาดเนี้ยแล้วหนามแม่งอย่างเบ้อเร่อเลยอะแล้วไม่ได้เปิดไฟก่อนไงแม่ก็อุ๊ยใช่ไหมรีบเปิดไฟเลยโอ้โหเฮียแม่งกุหลาบเต็มหมดเลยเนี่ยเลือดฉ่างอีนุ้ยเลือดฉ่างและเปิดเข้าไปในห้องนอนมันจะมีเป็นพัดลมเพดานแบบสวยๆเนาะเปิดพัดลมมีเพดานสวยๆพี่นุ้ยเขาเข้าไปในห้องนอนเปิดพัดลมเพดานก่อนเลยบอกว่าเปิดพัดลมก็ปัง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 แบบเสียงเหมือนระเบิดปังปังแม่ก็รีบไปเปิดไฟเฮ้ยอะไรวะเพื่อนแม่
นี่
เขาเรียกว่าลูกโป่งอะลูกโป่งลอยอยู่ในห้องลูกโป่งวาเลนไทน์กะจะสวีทนะแม่งไปนั่งทะเลาะกันร้องไห้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
จริงดิลูกบอกว่า
เขาทะเลาะอะไรคะทะเลาะเรื่องมายังไงวะ
พี่นุ้ยบอกทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแบบโอ้โหเลือดก็ชางแม่งลูกโป่งก็ระเบิดอะไรเงี้ยมันแบบไอ้ที่คาดการณ์ไม่ว่าโอ้ยแบบเซอร์ไพรส์สวีทแม่งผิดหมดเลยอะ
แล้วแปลว่าวันนั้นนี่คือไม่ได้แอมกันเลยเหรอคะไม่ได้ปี้กันเลยเหรอคะ
ได้ <laughs> บนเครื่องซักผ้า <laughs> เนี่ยหนีร้องไห้ในครัวไง
นี่มันยิ่งกว่าหนังอินเดียเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มันก็เดินเข้ามาปลอบแม่ในครัวอะไรเงี้ยจับวางนั่งบนเครื่องซักผ้าจบเอ้ย
เห็นว่าแม่ตั๊กเนี่ยไม่สามารถใส่อะไรเซ็กซี่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดใส่อะไรเซ็กซี่แล้วจะโดนจัดตลอดคือแบบเลเวลไหนอะ
ทุกครั้งวันนั้นไปถ่ายรายการผู้หญิงทำมาหากินที่มีแม่นะ
ค่ะ
มีพี่แหม่มสุริวิภาสุนารีอภพรวันนั้นแม่ใส่ชุดเสือเป็นชุดรัดรูปเลยอะไรรู้เลยแล้ววันนั้นนะพี่นุ้ยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วยอะไรเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็บอกอุ๊ยแม่งมากูไม่อยากใส่ชุดนี้แม่นึกในใจเพราะแม่รู้แล้วว่าผัวแม่เนี่ยไม่ได้เลยเห็นแม่ใส่ชุดเซ็กซี่ไม่ได้เลยแล้วแม่ก็จริงแม่เอาลายอะให้พวกพี่ๆเขาดูเลยเจ๊เดี๋ยววันนี้กูไม่ได้นอนแน่ๆเลยใช่ไหมหนูใส่ชุดนี้แล้วผัวแม่งมาถ้าเจ๊ไม่เชื่อแม่งดูลายสิแม่งลายไปแล้ว แม่ เดี๋ยวพ่อรอที่บ้านนะ
คือเอาจริงๆแม่แบบมีความแบบดีใจหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนคะมัน
จริงๆอะมันก็ชอบแต่ว่าแล้วก็เห็นใจผัวด้วยนะลูกรู้ไหมว่าแม่ตั้งแต่แม่เกิดมาเป็นตั๊กลีลาจนถึงวันนี้แม่54แล้วนะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยแม่เป็นคนที่ไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มเลยแม่เป็นคนมีปมกับเรื่อง Sex คือสมัยเด็กๆอะคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกเนี่ยบางทีแบบเขาชอบดูหนังสือโป๊กัน
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
เอ้ยเขาจับกลุ่มนั่งดูกันอะไรเงี้ยบางทีแม่เขาเด็กเนาะเด็กก็เข้าไปดูเดี๋ยวอะไรกันง่าอะไรเงี้ยอุ้ย เห็นแล้วแบบนั่งดูหนังสือโป๊แล้วภาพอะแต่ละภาพมันเห็นแล้วแม่ขยะแขยงลูกเข้าใจป่ะแม่ก็เลยรู้สึกเกลียดหรือบางทีแบบว่าข้างบ้านแม่งดูหนังโป๊แล้วแม่ก็ได้ยินเสียง
ค่ะค่ะ
แม่ก็ไปแอบดูอะไรวะอ้าวหนังคนเอากันอะไรเงี้ยแบบมันก็เหมือนเป็นปมในชีวิตแม่ว่าแม่เกลียดไอ้เรื่องแบบนี้ตั้งแต่แม่โตมา มี
ค่ะ
แฟนแม่ก็เลยไม่จะเป็นคนที่ไม่เคยเริ่มแบบนี้เลยอะไรเงี้ยต่อให้ตัวเองอยากขนาดไหนก็ตามนะไม่เคยเริ่มเพราะแม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าอายแกเป็นกูรูแกสอนฉันหน่อยสิฉันควรจะทลายกำแพงยังไงดีวะ
คือมันจะมีเกณฑ์ว่าเด็กณอายุนี้ควรรู้เรื่องอะไรควรจะรู้แค่ว่าเฮ้ยอยากให้ใครมาจับของฉันอยากให้ฉันไปจับของใครมันก็จะเป็นแบบว่าอายุของมันเนาะตอนอายุค่อยวัยรุ่นอ่ะค่อยมาเจอค่อยมาเห็นแต่มันควรเป็นความสมัครใจคือของหนูอ่ะหนูไม่ได้เผลอไปดูหนูส่วนมากหนูจะว่าเอ้ยเพื่อนชวนแล้วอยากดูเองมันแบบวันที่วัยที่พร้อมแต่
อืม เออ อืม อืม เออ เอออยากรู้ แต่ของแม่เผลอไปเห็นไง
เผลอไปเห็นแล้วเราไม่ควรจะดูนะวันนั้นอ่ะมันเลยเราเลย
อืมอืม
associate เหมือนกับว่าไปเชื่อมโยงว่าเฮ้ยสิ่งนี้คือสิ่งไม่ดีฉันไม่ควรมาเจอสิ่งนี้สิ่งนี้คือสิ่งล่อแหลมที่รู้สึกสมเพชอุบาทน่าเกลียดเขาบอกว่าในมนุษย์เราอ่ะความรู้สึกอับอายเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่แข็งแรงและ
อืม
strong ที่สุดมันเป็นอะไรที่ทำให้แบบคนแบบพร้อมตายพร้อมแย่พร้อมหยุดอะไรที่มันต่อให้เป็นสิ่งดีกับชีวิตหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูว่าตัวแม่ associate คำว่า Sex กับคำว่าน่าอับอายแล้วมันอยู่ในใจมันเลยทำให้ทุกครั้งที่เราดูแบบเฮ้ยเราอยากว่ะเป็นคนไม่ดีเราอยากเราเป็นคนทุเรศแบบในหนังโป๊ที่เราเคยหรือว่าหนังสือโป๊ที่เราเห็นหรือเปล่าเราเป็นผู้หญิงแบบนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
step แรกนะคะหนูคิดว่าแค่ต้องยอมรับแค่บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องน่าอายฉันไม่จำเป็นต้องชอบมันก็ได้มันไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่เป็นไรพอเข้าสู่วัยทองแล้วความอยากมันลดน้อยลงจริงๆหรือเปล่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าแบบเห็นว่าแบบพี่หนุ่ยเริ่มแบบ complain ว่าเนี่ยชักจนมือจะหักแล้ว
เขาเปรียบเปยดอกมึงไม่เคยชักว่าทีพูดเลย วัยทองเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นผัวเมียต้องคุยกันแม่คุยกับพี่นุ้ย
อืม ค่ะ
แม่คุยกับพี่นุ้ยบอกเอ้ยพ่อแม่ว่าแม่เริ่มวัยทองแล้วนะอธิบายให้ผัวฟังว่าผู้หญิงเป็นวัยทองมันจะมีอาการเป็นยังไงปีนี้แม่54ใช่ไหม
ค่ะ
แม่ไม่มีอารมณ์มาปีกว่าแล้ว
หมายถึงว่าแต่ก่อนแม่ยังรู้สึกว่ามีอารมณ์
ใช่ครับ
แต่นี่คือไม่มีอารมณ์เลยค่ะ
ไม่มีเลยมันไม่มีเลยแปลกมากเลยแต่แม่คิดว่าโอเคแหละด้วยวัยด้วยแหละอะไรเงี้ยแต่ก็อธิบายให้ผัวฟังแม่รู้สึกเหนื่อยแม่รู้สึกว่าไม่อยากเลยอะไรเงี้ยอย่ามาแตะตัวได้ไหมอะไรเงี้ยอย่ามานอนด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยใจแม่ก็ไปอยู่ที่หมาหมดอะไรเงี้ยโอ้ว่ะอะไรเงี้ย
อืม ตอนนี้แหละพี่นุ้ยร้องไห้ละ
แต่ก็ดีที่แบบผัวเข้าใจเวลามีกิจกรรมอะไรก็จะเป็นพี่นุ้ยที่แบบว่าถึงจุดสุดยอดคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะใช่
ซึ่งแต่ก่อนตอนที่เรามีอารมณ์เราก็ยังมีโอกาสแบบถึงจุดสุดยอดบ้างไปด้วยกันได้เราชอบเรารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนไม่เริ่มแต่พอเริ่มทำแล้วมันก็สนุกได้มันก็รู้สึกโอเค
ไปด้วยกันด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันใช่แต่นี่เป็นเวลาปีกว่าแล้วที่แม่แบบไม่ได้ไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์เลย
ทำไม choice ของการชักของพี่นุ้ยมันไม่อยู่ในตัวเลือกเหรอคะเขาไม่ชอบชักเหรอคะ
ไม่อะพี่แม่ว่าพี่นุ้ยไม่ชอบถ้าเขาอยากจริงเขาก็มาหาแม่โอเคเมื่อก่อนมันอาจจะถี่แต่ตอนนี้เนื่องด้วยว่าเมียเป็นวัยทองไม่ค่อยมีอารมณ์เขาก็จะห่างหน่อย
หนูขอถามความถี่ของเมื่อก่อนได้ไหมคะว่าถี่คืออะไร
อาทิตย์หนึ่งก็หลายวันอยู่
What?
น้อยเหรอ
มันเยอะมาก
ผัวแม่ใครใหญ่มั้งมันเกี่ยวไหมวะ ฉันจะบอกเธอว่าผัวฉันนี่แข็งแรงมากนะยะไออาทิตย์หนึ่งเนี่ยหลายวันเนี่ยเพิ่งไม่นานนี้เองนะจ๊ะที่แบบว่าค่อยๆห่างจะบอกให้มีล่าสุดนี่แหละด้วยความที่มึงอ้วน <laughs> แล้วมึงก็ไม่ไหวมึงเอากูแล้วมึงก็หน้ามืด
Fun fact. ผู้หญิงวัยทองยังมีอารมณ์ทางเพศได้ แต่ความต้องการมักจะลดลง เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ต่ำลง นอกจากนี้การที่ฮอร์โมนลดลง ยังทำให้ช่องคลอดแห้ง สูญเสียความยืดหยุ่น จนสามารถเกิดอาการเจ็บแสบขณะมีเพศสัมพันธ์ได้ อย่างไรก็ตาม การใช้เจลหล่อลื่น การพูดคุยกับคู่รัก หรือการรักษาด้วยฮอร์โมนทดแทน HRT ภายใต้การดูแลของแพทย์สามารถช่วยได้ค่ะ
ตอนรู้จักกันครั้งแรกที่เราปิ๊งกันอย่างเงี้ยเห็นว่าพ่อหนุ่ยเขาจ้างคนกูไม่เคยได้ยินสิ่งนี้มาก่อนคือปกติจะเขียนจดหมายเองอันนี้คือจ้างคนเขียนจดหมายไปจีบแม่หนุ่ย
ทำไม อะไรวะ พี่นุ้ยเป็นคนที่แบบว่าลายมือไม่สวยแม่ไม่จะพูดยังไงดีวะ
พูดมาเลยค่ะพูดมาเลยค่ะ
เมื่อเอาตีนเขียนนะลูกลายมือเขี้ยมากอ่ะอ่านแทบไม่ออกอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าเขียนจดหมายมาหาแม่แต่ตอนจีบใหม่ๆมันก็กลัวมันคงอายเนาะว่าลายมือไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยไปจ้างคนที่ลายมือสวยๆอ่ะ
เขียนแบบโรแมนติกไหมคะ
ก็แบบเฉยๆเป็นกลอนอะไรเงี้ยคำว่ารักเริ่มจากรอไปกอไก่เหมือนอากาศผ่านตรงกลางระหว่างใจจึงจะได้คำว่ารักสลักทรงอะไรเงี้ยคือแบบเป็นกลอนแบบเฉยๆอ่ะแม่ลูก
แล้วเราอย่าบอกนะว่าเราก็ <laughs> อย่างเงี้ยเราเฉยๆค่ะ
แล้วอ่านแล้วก็อมยิ้มอะอะไรเงี้ยแล้วก็เอ็นดูเนาะแล้วก็เอ็นดูในความพยายามเพราะแม่ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่ลายมือมันอะไรเงี้ยแม่ก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
พอจำได้ไหมว่าเขามาจีบเราที่ไหนยังไง
ตอนนั้นนะแม่ไปตักกีฬาแม่ดังแล้วแม่ออกเทปแม่ดังแล้วอะไรเงี้ยพี่นุ้ยเป็นตลกแต่ยังเป็นตลกที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงเขาบอกว่าเขาชอบแม่แต่ตอนนั้นแล้วแล้วพอแบบได้มาร่วมกันในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดแบบเขาคิดไม่ถึงเลยอะไรเงี้ยเขาลาออกเลยนะไปเล่นวันแรกพร้อมกันพอเขาเห็นแล้วชื่อมีมชื่อแม่ปุ๊บเขาไปขอพี่เป็ดลาออกเลยเพราะอายเขาเขินเขาไม่กล้าเล่นกับแม่เขาเขินแต่พี่เป็ดเขาบอกเอ้ยไม่ให้ออกไม่ให้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ไม่แล้วตอนนั้นเรารู้ยังเรารู้จักเขาหลังยัง
รู้เราก็รู้แต่เราไม่รู้ว่าเขาชอบเราอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
จนแบบได้ร่วมงานในก่อนไหมแล้วแม่ก็รู้แล้วเพราะอะไรป่ะคนเราอะถ้าเกิดคนมันชอบเราอะมันจะมีบางอย่างที่เรารู้ถูกไหมมันจะมีเซต
อืมใช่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 
ความปรารถนาดีแล้วมาสอนมงสอนมุกรู้เราดูออกอะเขาเพียรจีบแม่อยู่ประมาณ 3-4 ปีอะ
ทำไมนาน
ตอนนั้นแม่กำลังฮอตมีคนมาจีบแม่เยอะมากนักการเมืองดาราพระองค์พระเอกจีบแม่เยอะมากถึงขนาดมาติดต่อเลยเอาเท่าไหร่เขาบอกอยากตรงๆกับแม่เลยว่าให้แม่เลือกเลยต้องการเท่าไหร่แม่ตอบไปแบบเหมือนนางเอกแบบ นิยายน้ำเน่ามากเลยหนูเป็นคนมีลูกมีพ่อมีแม่นะมาทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไงดูถูกไม่เก็บย้ำศักดิ์ศรีมากอีโดมันขับเลย
แล้วทำไมพี่นุ้ยถึงได้โอกาสนั้นนะคะทำไมต้องเป็นพี่นุ้ย
ใช่ไหมว่าคนเรามันทำงานอยู่ด้วยกันความใกล้ชิดเนาะอะไรเงี้ยจากโอ้โหแม่ใช้เวลาดูเขานานมากเลยนะ 3-4 ปี
แล้วตอนแม่ดูอะไรหนูอยากรู้ว่ามีอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ตัดออกเลย
แม่ดูว่าเขาประพฤติกับเรายังไงและเขาประพฤติกับคนอื่นยังไงแม่ดูขนาดนี้นะ
อ่ะ ค่ะ
พี่นุ้ยจะเป็นคนที่พูดจาเพราะแล้วก็เป็นคนที่มีสัมมาคารวะและเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนช่วยแม่งจนตัวเองลำบากแล้วก็กับเราเขาก็เสมอเขาจะไม่มาจีบแม่แบบหูจ้วงอย่างนี้นะค่อยๆค่อยๆแตะค่อยๆอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
ตั๊กดูหนังกันไหมตั๊กกินข้าวยังอะไรเงี้ยแบบแค่เนี้ย30 ปีอยู่แค่เนี้ย
ตอนไหนที่แบบว่าให้โอกาสคนคนนี้
พี่นุ้ยก็คิดว่าเขาหมดหวังที่จะจีบแม่แล้วเพราะเขา
รอมา3 ปี
แม่งรอมา30 ปีแล้วแม่ก็ไม่จะไปกินข้าวสักครั้งดูหนังสักครั้งก็ไม่เคยเลยอะไรเงี้ยจนเขามาสารภาพกับแม่ว่าพี่จะไม่อยู่เมืองไทยแล้วนะ พี่จะไปทำงานอยู่เยอรมันพี่ไม่เห็นทางอะไรเลยแบบในการงานในเมืองไทยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะมาบอกลาตั๊กอะไรเงี้ยว่าพี่จะไปแล้วเฮ้ยไอตอนจากที่เราแบบคิดว่าเราไม่มีใจเขานะทำไมไอ้คำพูดแบบนี้มันแป๊บ
โอ๊ ย อืมอืม
มันรู้สึกแป๊บเฮ้ยกูจะสูญเสียเขาไปแล้วเนี่ยมันก็เลยว่าเหมือนเพิ่งรู้ใจตัวเองก็คือวันนั้นว่าอ้าวจริงๆกูชอบเขานี่หว่าแม่ก็เลยเริ่มเปิดใจตั้งแต่วันนั้นเวลาไปมีโชว์ที่ไหนแม่ก็พี่นุ้ยไปไหม
อืม แล้วเห็นว่าโชว์ในเชียงใหม่เนี่ยคือเราไงคะเรานอนห้องเดียวกันแต่คนละเตียง
ไม่ใช่คนละห้องผู้จัดการแม่นอนกับพี่นุ้ยแล้วแม่ก็นอนคนเดียวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะทำไมผู้จัดการแม่ไปนอนกับพี่ดุย
ผู้จัดการแม่เป็นผู้ชายไง
โอเคโอเค
ว่าปกติมันก็ต้องนอนคนละห้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบว่าเรารู้ตัวแล้วแหละว่าใจกูชอบเขาแล้วแหละอะไรเงี้ยอ่ะพอโชว์เสร็จก็มานั่งคุยกันนะสั่งข้าวมากินด้วยคนด้วยกันกูก็ไม่กลับห้องเลยทีนี้
เออ อืม
กินข้าวเสร็จก็นอนคุยกันเล่นกันอยู่ในห้องผู้จัดการกับพี่น้องพี่นุ้ยเนี่ยผู้จัดการแม่ชื่อพี่น้องสมัยก่อนเฮ้ยหนูนอนนี่นะพูดกับพี่น้องงี้เลยนอนด้วยกันพี่น้องผู้จัดการแม่ก็นอนเตียงนู้นแม่ก็นอนเตียงนี้แล้วพี่นุ้ยก็นอนแม่งข้างๆเตียงแม่เนี่ยคุยนู่นคุยนี่สักพักหนึ่งพี่นุ้ยเขาแบบนึกไงไม่รู้ตักลงมานอนพี่ข้างล่างไหม อีดอกยังไม่ทันจบโหลดเลยกูเลื้อยลงมายังไม่ทันจบโหลดเลยกูเลื้อยลงมา
มี Sex ที่ใต้เตียง
ไม่ได้มียังไม่มี
หนูก็อยู่ผู้จัดการนอนอยู่ข้างๆนะ
ไอ้จ้าผู้จัดการนอนอยู่ไม่ไหวไม่ได้
ก็คือนอนกอดกันคุยกัน
นอนกอดกันนอนกอดกัน
แล้วหลังจากนั้นถือว่าเป็นการคบกันเลยไหมคะหรือยังไม่เลยนะ
ใช่ตั้งแต่นั้นก็เริ่มคบกันเลย
เห็นว่าแม่ตั๊กเนี่ยจับได้ว่าพ่อนุ้ยโอนเงินให้ผู้หญิงเป็นแสนบาท
ใบธนาคารในใบโอนเงินอะคือมันเอาไว้ตรงที่บังแดดไงมันซ่อนไว้ตรงที่พับอะ
ค่ะ
แล้วแม่เอาที่พับลงมาไอ้ใบที่โอนเงินอะมันก็หล่นวิบมาตรงตักแม่เนี่ยแม่ก็หยิบมาดูเฮ้ย ธัญพรโอนเงิน100,000ให้ผู้หญิงคนนี้ชื่อนะโอ้โหใช่ไหมมันปี๊บแบบโมโหมากแม่เอาเรื่องเดี๋ยวนั้นเลยใครมึงโอนให้ใครเป็นแสนเนี่ยแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เสือกจำไม่ได้ พอจำไม่ได้จริงๆเลยมันก็จำไม่ได้จริงๆนะอะไรเงี้ยน้องสาวแม่มันเก่งไอทีมึงดูซิอีนี่คือใครน้องสาวพี่ก็ไปค้นมาหาดูเลยบอกว่าอีคนเนี้ยธัญพรอ่ะอีชมพู่ก่อนบ่าย <laughs> อีห่าน โอนให้ผู้ไปแสนกว่าบาทค่าเลยว่าทัวร์ขยันไปดูหมออีผู้เปลี่ยนชื่อบ่อยมากทุกวันนี้มึงชื่ออะไรทำไม
คบกันมา20 ปีแล้วทะเลาะกันเยอะมากบางทีทะเลาะกันแบบบ้านแตกแล้วทำยังไงให้อยู่กันได้ด้วย
จะเลิกกันแบบหลายทีมากเลยแต่ว่าไอ้ครั้งสุดท้ายนี่คือแบบแม่กะเอาจริงเนาะอะไรเงี้ยบอกพ่อแม่หอบลูกหนีไปเลยอะแม่ของพี่ถึงขนาดแบบว่ามึงอย่าผ่านนครสวรรค์นะพ่อแท้ๆของแม่นะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อของแม่เนี่ยเลิกกันแล้วโทรมาถึงขนาดว่าจ้างมือปืนมาเลยนะ จ้างมือปืนจะไปดักยิงพี่นุ้ยเลยนะมึงทำให้ลูกกูช้ำใจอย่างเงี้ยบังเอิญว่าแกโทรมาคุยกับแม่ก่อนแม่เลยบอกว่าพ่อไม่เอาไม่ต้องอะไรเงี้ยถ้าเกิดยังไงบอกโอ๊ยพ่อแม่โหดมากอะไรเงี้ยแกอยู่ในกลุ่มเซียนพระไงอะไรเงี้ยแต่พี่นุ้ยก็เอาพี่เป็ดไปพูดเอาพี่เป็ด
พ่อโหดมาก พี่เป็ดอยู่ใน conversation นี้บ่อยมากพี่เป็ดว่าจบที่กูอีกแล้ว
เอาธูปแพรเทียนแพรไปอะไรไปขอเข้ามาแล้วก็พี่กิ๊กซูโม่กิ๊กพี่ติ๊กกินสีอะไรเงี้ยมาช่วยด้วยแล้วก็ปาเทพโพงาม
แล้วเราใช้เวลานานไหมคะก่อนเราจะแบบให้อภัยคนที่เรารักได้
ผู้ใหญ่หลายๆคน มาช่วยพูดกับแม่แล้วก็พูดด้วยจาด้วยเหตุด้วยผลอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งแม่ก็คิดว่า โอเคฉันให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะอีกครั้งหนึ่งแล้วแม่ก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องนี้พรหมลิขิตคนเราถ้ามันคู่กันแล้วมันไม่แคร์กันหรอกต่อให้มันทะเลาะกันขนาดไหนถ้ามึงจะคู่กันอ่ะมึงก็คู่แต่เอาให้มึงรักกันหวานหยาดเยิ้มถ้ามึงจะไม่ใช่คู่สักวันหนึ่งมึงก็ต้องเลิก
ลูกแม่ตั๊กเนี่ยเป็น LGBTQ อ่ะตั้งแต่แรกเลยเรารู้ได้ยังไงก่อน
แม่เป็นแม่ที่ทันสมัยนะเพราะแม่ตามโลกอยู่แล้วแม่รู้ว่าโลกไปถึงไหนแล้วแม่รู้อะไรเงี้ยวันหนึ่งเว้ยลูกเดินมาหาแม่เว้ยแม่
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าผมชอบผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
อืม
ผมไม่รู้ตัวเองเหมือนกันยังไม่รู้นะผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่า
ค่ะ
จะชอบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยพูดแค่นี้ลูกรู้ไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยแม่งเหมือนเสียงสวรรค์เลยนะ
อือฮึ
เพราะอะไรรู้ป่ะลูกไม่มีความลับกับเราเปิดใจกับเราอะไรเงี้ยอู้แม่แบบแม่โคตรมีความสุขน้ำตาแม่งจะไหลอะไรเงี้ยดีใจที่ลูก
ค่ะ ค่ะค่ะอืม
แม่ก็เลยพูดกับลูก ภูจะเป็นอะไรก็ได้
อืม
ภูจะรักใครหรืออะไรก็ได้แม่ขอให้ภูเป็นคนดีแค่นั้น
อืมอืม
และภูอย่าเป็นภาระแม่และอย่าเป็นภาระสังคมแม่ขอแค่นี้เลยแต่ภูจะรักใครอะไรใครมันเป็นเรื่องของภูเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
แม่พูดรู้แค่นี้
อ๋อดีจังเลย
โอ้โหแบบดีใจที่ลูกแบบว่าไม่มีความลับกับแม่เปิดใจคุยกับแม่ได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแม่โคตรดีใจเลยอะ
งั้นสุดท้ายแล้วคะแม่ตั๊กมีอะไรจะฝากไหมคะคือสำหรับคนที่สมมติว่าลูกมี moment แบบว่ามาคุยกับพ่อแม่ว่าตัวเองมีความชอบอะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทำตัวกับลูกอะอย่าทำตัวเป็นแบบ ฉันคือเจ้าชีวิตบางครั้งเป็นเพื่อนบ้างก็ได้อะไรเงี้ยอย่าใช้พระเดชหรือใช้พระคุณอะไรอย่างเดียวทำตัวแบบเฮ้ยบางครั้งก็รับฟังเขาพี่บอกพี่นุ้ยเลยเพราะพี่นุ้ยเป็นคนเจ้าอารมณ์อะไรเงี้ยพี่ทุกวันนี้พี่นุ้ยดาวลงมาแบบโอ้พี่โคตรดีใจเลยแบบที่พี่นุ้ยเย็นแล้วฟังลูกอะไรเงี้ยคุยกับลูกคุยแบบเปิดใจแล้วก็ใจเย็นแล้วรับฟังเขา
อืม อืม
ค่อยๆสอนเขาอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยว่าจะเป็นพ่อแม่ที่คุยกับลูกหรือผัวเมียที่คุยกันถ้าเกิดคุยด้วยอารมณ์เนี่ยแม่ง พังทุกราย
อ่ะก่อนจากไปครั้งสุดท้ายนะคะฝากผลงานหรือว่าเราไปติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะมีอะไรขายไหมคะ
แม่ไม่ได้ทำธุรกิจเลยเขาเลยว่าแม่เป็นคนรักหมารักแมว
ค่ะ นี่
แม่ก็มีโครงการแบบช่วยหมาแมวเนาะแม่เชื่อว่าประเทศไทยคนรักหมาแมวเยอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดพี่มีอะไรแบบกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับหมาแมวจรอะไรเงี้ยก็อยาก
อืม
ให้ทุกคนมาช่วย support ด้วยนะมาช่วยกันสงสารอ่ะหมาแมวมันพูดไม่ได้อ่ะเข้าไปใน
ค่ะ
IG แม่ก็ได้ตั๊กนุ้ยภูในเพจแม่ตั๊กศิริพรอะไรเงี้ยเข้าไปเลย
อ่า ค่ะ
ตอนนี้แม่ไปสร้างศูนย์พักพิงค่ะที่ชัยภูมิให้กับน้องหมาน้องแมว200กว่าตัว
อืม
ไปสร้างที่นู่นเลยใหญ่เลย
แล้วถ้าเกิดใครอยากเข้ามาช่วยมี way ที่เราสามารถโอนเงินไปช่วยใน way ไหนหรือยังไง
แม่ไม่อยากเปิดรับบริจาคลูกก็รู้เวลาบ้านเราแม่เวลาเปิดรับบริจาคไม่ได้เป็นเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยแม่ก็เลยใช้ที่แบบว่าบอกเพื่อนสนิทบอกคนรู้จักบอกกัลยาณมิตรเฮ้ยฉันจะไปทำตรงนี้นะเอาไหมทำบุญแม่เลยไม่ใช่ที่เป็นแม่ขวาอะไรเงี้ยหรือ FC อะไรเงี้ยดิฉันจะบุกทำเนียบเธอไปกับฉันไหมล่ะ
เออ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  อ่าโอเคค่ะ อ่าอ่า
เอานะเดี๋ยวจะมาแจ้งล่วงหน้าเราจะแม่จะไปยื่นพรบเกี่ยวกับกฎหมายแบบหมาแมวจร
ค่ะ อันนี้รอฟังเลยทุกคนอันนี้รอฟังเลยนะ
ไปนะไปนะทุกคนนะพี่จะแจ้งล่วงหน้าแล้วไปกัน
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาแชร์นะคะ
จ้าลูกขอบคุณลูกมากจ้าขอบคุณนะคะทุกคน
ใครที่ไลค์ episode นี้ชอบ episode นี้นะคะอย่าลืมขอร้องเลยกดไลค์กดแชร์ subscribe มันมีความหมายต่อช่องเรามากคือเราทำรายการเนี่ยเราตั้งใจมากๆแล้วก็มันก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างทีมงานแต่ละคนก็หวังว่าเฮ้ยเราอย่างน้อยแบบมีคนมา subscribe มีคนมาไลค์มาแชร์ทำให้ใจฟูมากๆเลยนะคะก็ฝากติดตามนะคะแม่ตั๊กของเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่วยนะคะคอร์สของเขานะคะเดี๋ยวก็จะไปตาม IG แหละเพราะ IG เป็นการบอกว่ามีอะไรอัปเดตก็จะบอกว่าตรงนั้นนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
จ้ะ
See you next time บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนเนี่ย รู้สึกเปียก แฉะ อับ เหม็น ขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะ ที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์100%นะคะ นิ่มแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เจ็บเลย ใส่ได้ 12 ชั่วโมงนะคะ คือใส่ได้ทั้งวันเลย ถ้วยหนึ่งนะคะ ใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะ ประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมาก ใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะ ไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence
อะที่ของชาติที่แปลกสุดของชาติคือที่ไหนของลูกอะที่แปลกสุดของลูกอะ
ที่รอรถบัส
ตรงไหนวะที่
ไม่อยู่ที่ไทยไม่ได้อยู่ที่ไทยค่ะแต่ว่าแม่ต้องคิดดูแล้วว่ามันจะมีแบบว่าเหมือนกับเป็นกล่องนิดนึงเหมือนกับเป็นที่อะที่มันมีหลังคาแล้วรถบัสก็มาแล้วก็ลงรถบัสพอดีตอนนั้นแล้วมันดึกแบบตี
เออต่างประเทศใช่ไหม เออ เออเออเออ เออ
2ไปเที่ยวเสร็จกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
มืดก็คือจัดตรงนั้นเลยตรงรถบัส
อืม
แล้วมีรถวิ่งผ่านด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นเพราะเราอยู่ข้างหลังแล้วมันมืดข้างหลังนิดนึง
เออเออ
ก็เป็นประมาณนั้นค่ะ
แต่ไม่เข้าใจนะคนที่แบบว่าไปลองในที่สาธารณะมันจะได้อีก feel หนึ่งไม่เข้าใจนะมันแค่แบบว่ามันตื่นเต้นนะ
ค่ะมันตื่นเต้นแต่ว่าที่ไทยหนูไม่ทำนะที่ไทยหนูไม่ทำแต่ว่าที่สวีเดนเคยลองบ้างแต่ก่อนตอนนี้ก็คือไม่ลองแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโดนจับได้อะไรเงี้ย
เบอร์เออ อืม